สวัสดีครับ ผมแสบ Hangman นะครับ มีแฟนๆเพลงถามว่า พี่ควงไม้ยังไง หรือว่าให้ลองบอกหน่อยนะครับ ก็ เวลาควงไม้ก็ผมจับไม้กลองปกติแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเวลาควงเนี่ยผมก็จะใช้นิ้ว ชี้กับนิ้วกลางนะครับ เอาไม้กลองไปอยู่ตรงกลางแบบนี้ ลักษณะนี้นะครับ ก็หนีบมันเอาไว้ครับ แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยบังคับ เวลาควงเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะควงจาก หลังไปหน้าก็คืออย่างนี้นะครับ แล้วก็บิดข้อมือ โดยใช้นิ้วเนี่ยบังคับแบบนี้นะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ หรือบางครั้งบางจังหวะก็ควงมาข้างหน้าก็เหมือนกันแต่ต้องหักข้อมือลงมาอย่างนี้ครับ เป็นการควงแบบนี้แล้วก็ตีลงไป ตีลงไป ตีลงไป หรือข้างหลังก็ตีลงไปแบบนี้ อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ ลองฝึกดูครับ หนีบเอาแบบนี้ครับหนีบอย่างเงี้ย นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับหนีบ ก็ค่อยๆทำช้าๆครับให้มัน balance กันเนี่ยนิ้วบังคับ แล้วก็ข้อมือก็หมุนไป แล้วฟาดลงไป กดลงไป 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 อย่างนี้นะครับ ปึ๊บหลังนะครับ หน้าหลัง หน้าหลังก็แล้วแต่ หน้าหลัง ครับ ก็อยู่ที่ตรงนี้ครับ control มือนิ้วเงี้ยครับ บางจังหวะก็กลับมาที่การจับแบบเดิมก็คือเอานิ้วกลับมาจับแบบเดิมแบบนี้ ผมก็จะ จากที่หนีบไว้แบบนี้ ด้วยนิ้วชี้นิ้วกลางนี้ครับก็กลับมาจับแบบเดิมก็ แบบนี้ครับ กลับมาที่เดิมปึ๊บ ปึ๊บ ลองดูนะครับ <laughs> ขอบคุณที่ถามเข้ามานะครับ <laughs> สวัสดีครับ